ถ้ามองเผินๆอาจจะไม่รู้ว่าคนละบล็อกยังไง อันนี้เขาเรียกบล็อกหน้ายาว เนี่ยหน้าจะยาวๆหน่อย อันนี้เขาเรียกบล็อกหน้าสั้นแบบว่าพี่มองไงก็เหมือนกัน ไม่เหมือน เหรียญรุ่นนี้ถ้าด้านหลังไม่ใช่ยันหมูนะ ด้านหลังเป็นยันห้า เหรียญละ50,000ผมซื้อ สะดือจุนก็คือตรงสะดือเนี่ยจะเป็นกลมๆเรียกสะดือจุน อันนี้ไม่มีกลมๆนะ อันนี้เขาเรียกหูกระต่าย อันนี้ต้องบอกว่าเป็น พระเนื้อว่านบุทองคำแท้ อันนี้ทองคำแท้นะ นี่ครับเป็นพระเนื้อว่านบุทองคำแท้ เนี่ยซึ่งว่านแบบเนี้ย พ่อเต๋มีธรรม เห็นไหม
อืม
พ่อเต๋มีธรรม นี่ว่านบุตรทองคำแท้
วงในธรรมดา
นี่ อ่ะมา โอ้ยนี่ไอ้เจ้าน็อตดูไบอยู่ไหม ชินราชปู่อินวัดโบสถ์ ชินราชหลวงปู่อินวัดโบสถ์ชินราชตุ้งติ้งอันนี้คือโด่งดังเพราะว่าสาวโรงงานขับรถตัดหน้ารถกระบะถูกชนกระเด็นลอยไปเกาะกลางกระดูกหักเลือดไม่ออกสักหยดทุกวันนี้ยังขายไก่อยู่ตลาดโพลาม ดูความสวยของชินราชปู่อินตรงนี้โอ้โหไอ้เจ้าน็อตดูไบนี่ สวยๆไม่ค่อยเจอแล้ว เนี่ยสมัยก่อนนะไปเดินงานประกวดนะถ้าเจอ ชินราชเล็กๆแบบเนี้ยภาวนาพลิกหลังมาให้เป็นปู่อิน
ใช่
เพราะแพงได้ค่าน้ำมันได้ค่าตัวแน่นอน
ลงสนามครับ
เหรียญหลวงปู่อินอะ ทุกเหรียญที่ทันเชื่อมั่นในพุทธคุณได้
ใช่
ประสบการณ์ปู่อินเยอะ แล้วองค์นี้คัดไปเลี่ยมทองนี่คือสวยด้วยนะทองก็10,000 กว่าบาทแล้ว จมูกไม่เปิดเลย ผมต้องบอกว่าใครที่มีลูกชอบแว้นชอบบู๊ชอบขับรถเร็วให้แขวนปู่อินคุณจะไม่ต้องมานั่งเสียใจเนี่ยว่าลูกจะตายโหงนะว่าไปมีเรื่องมีราวจะตายโหง นี่อันนี้เขาเรียกว่า เสื้อเกาะ
ใช่
นะฮะ นะเขาบอกเสื้อเกาะเมืองโพธารามเอาว่าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยใบสาเกเนี่ยในคุกเนี่ย นะมีเรื่องกันการตัดหญ้าเนี่ย แทงกัน จ้วงแทงนะนับครั้งไม่ถ้วนไม่เข้าสุดท้ายเอาไอ้เนี่ย มีดอะที่ใช้หวดหญ้าจามฟันยังไม่เข้าเลย มาอีกอันหนึ่งนี่สายแว้นเมืองโพราม
อืม
เนี่ยเขาชื่อพี่เจี๊ยบขี่ทีแซด
อืม
ไปเที่ยวดินแดนนักรบราชบุรีสมัยก่อน
อืม
นะสมัยก่อนรถก็ต้องแต่งท่อไง
ใช่
ก็ขับออกจากผับกระเบิ้ลไว้นั่นมีเรื่องกับเด็กท่ามะขาม
อืม
ตามเข้ามาที่ปั๊มปตท.ตรงข้ามตลาดกอบกุล
ครับ
ไอ้เจ้าหนูหลวงพ่อฤาษีเนี่ย นะก็ขับแดดอันนั้นขับทีแซด
อืม
เติมตู้น้ำมันคนละตู้เห็นเลยว่าเด็กท่ามะขามตามมาแล้วชักปืนยิง ดังเลยแชะแชะแชะรู้ป่ะทำไมถึงรู้
ทำไมพี่
เพราะว่าเด็กปั๊มบอกพี่อย่ายิง
อ๋อ
ปรากฏยิงไม่ออกเลย3 นัด
โอ้โห
ก็ขับรถเครื่องหนีกลับมาถึงโพราม
อืม
รู้ป่ะแขวนอะไร
แค่นั้นเลย
พระผงเทียนชัย
อ๋อ
แล้วพระเนี่ยล้าวหมดเลย
อ่า
เรื่องราวปู่อินนี่คือ ประสบการณ์เยอะมาก เราไม่เห็นเหรียญปู่อินแท้ๆกันนานแล้วนะผมมันมีเหรียญปู่อินนะอยู่เหรียญหนึ่งที่ผมไม่ขายคือเป็นเหรียญที่มีจาน ถ้าพูดถึงวัดบ้านยาง
อืม
เราก็ไม่น่าจะค่อยเห็นกันแล้ว
โอ้พูดดี
อันนี้คือเหรียญ หลวงปู่ดี นี่ อันนี้ที่ผมเก็บไว้เป็นคนละบล็อกกันนะครับ นะคนละบล็อกแต่ว่าช่างแกะคนเดียวกัน ถ้ามองเผินๆอาจจะไม่รู้ว่าคนละบล็อกยังไง อันนี้เขาเรียกบล็อกหน้ายาว เนี่ยหน้าจะยาวๆหน่อยอันนี้เขาเรียกบล็อกหน้าสั้นแบบว่าพี่มองไงก็เหมือนกันไม่เหมือน
ดีกว่าเลยดิ
อันนี้ยืดกว่าบล็อกหน้ายาวนี่บล็อกหน้าสั้น
อืม
อาจจะหน้าสั้นก็หน่อยนึงใบหูก็ไม่เหมือนกันเห็นปะ
อืมอืม อ๋อเข้าใจแล้วพี่
นะใบหูก็ไม่เหมือนกัน
ของเด็กของเด็ก
บล็อกหน้ายาวกับบล็อกหน้าสั้นซึ่งก็บอกว่ามีพระราชบุรีคุณส่งมาขายผม
อ่า
คือตอนนี้คนอะเอาว่าเฮียแก้วมาขอซื้อบูดีผมเลยบอกเฮียชั่วโมงนี้ขอเถอะ ให้ผมอะแบ่งพระอย่างอื่นอะขาดทุนครึ่งหนึ่งยังดีกว่า
ใช่
นะเพราะพระราชบุรีมันเป็นตาบาปไปแล้วว่าสมัยก่อนตอนที่ผมมาทำเพจใหม่ๆ
อืม
คนก็บอกพระราชบุรีขายได้จริงไหมขายได้จริงเปล่ามีคนซื้อจริงเปล่า ผมก็เอามาประมูล แล้วพระราชบุรีเนี่ยอายุ100 กว่าปีหมดไง แล้วคือด้วยความว่า สวยๆอะ ไม่เหลือแล้วเพราะเขาแขวนใช้กันเปลือยจนสึกหมดไง ก็เลยกลายเป็นว่า เสียอกเสียใจกับหาพระกลับมาไม่ได้ตอนนี้ใครมีเหรียญราชบุรีมานะผมจึงซื้อทุกสภาพแล้วก็ตัดตลับเก็บไว้แบบเนี้ย นี่
สวยทั้งคู่
นะครับ พอห้องก็เหลือ1 เหรียญ
อยากได้ครับ
ปิดตาบ้านยาง ยังไงนะ
อยากได้
อันนี้ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
โอ้โห ติดตามครับอาจารย์ผู้ดีมา
ใจเย็นนะอันนี้ก็ให้รู้จักว่าถ้าใครมีก็เอามาขายได้เอานี่ดีกว่าโอ้โหดูถ้าทองเปอร์เซ็นต์ดีก็เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า
ขอสุรินทร์
กุลวสี อันนี้คือโด่งดัง มาจาก นะฮะเขาสมัยก่อนเขามีเรื่องงานวัดบ่อย ก็จะมีพกมีดพกกับเหล็กกุชาบ
อืม
แทงกันพ่อคงกับพ่อร้ายว่าเขายี่สานเนี่ย
อืม
ก็โด่งดังด้วยการที่ปั้มแทงกันแล้วไม่เข้าทั้งคู่นะ ก็เลยถามกันแทงกันจนเหนื่อยบอกเองใช้อะไรวะ
ใช่
ค่าสิทธิ์พ่อคงนะค่าสิทธิ์พ่อร้าย อันนี้ก็แทงกันเนี่ยตอนเที่ยวงานนะครับก็ไม่เข้าทั้งคู่คนหนึ่งแขวนปิดตาปู่จันทร์บ้านยาง นี่ปิดตาปู่จันทร์บ้านยางคนหนึ่งแขวนเหรียญหมูหลวงพ่อสุรินทร์ นะครับเหรียญหมูไฟ หลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาว ต้องบอกว่าเนี่ยใครที่สักยันหมูหลวงพ่อสุรินทร์นะ สักได้2ตัวที่ถือว่าเก่งตัวแรกอะแทงจะชัดตัว2แทงจะไม่ชัดเพราะว่าสักไม่ค่อยเข้า แล้วเวลางานปีเนี่ยนะถ้าใครนะสักหมูหลวงพ่อสุรินทร์น่ะแล้วเดินมาถึง หน้าซุ้มประตูวัดต้องก้มลงคานร้องเหมือนหมูหมด ผมจะบอกให้หลวงพ่อสุรินทร์มีพระสมเด็จที่ทำจากเนื้อของสมเด็จนะที่เป็นของนะสมเด็จโตด้วย เป็นสมบัติตกทอดจากวัดระฆัง หลวงพ่อสุรินทร์เนี่ย ต้องเรียกว่าพ่อเนี่ยเป็นขุนน้ำขุนนาง
อืม
พ่อเนี่ยตายตั้งแต่เด็ก
อืม
นะสังฆราชนะกรมพระยาเจ้าวชิรยานวโรรส เป็นผู้เอาไปอุปการะตั้งแต่เด็กๆนอนอยู่ใต้เตียงสังฆราชเข
โอ้โหสุด
ผมจะบอกให้นะฉะนั้นพระสมเด็จหลวงพ่อสุรินทร์น่ะที่พิมพ์แขนเป็นก้างปลาเลยแพง เหรียญมีรุ่นเดียว
ๆอืม
นะครับเรียนกรรมฐานจากวัดปากบาง
อืม
นี่แล้วก็เรียนนะครับ จากนะ พ่อเปรมวัดลางวานวิชายันหมูไฟ นี่ถ้าเพื่อนๆทุกคนเข้าใจก็จะนะเล่าให้ฟัง นะครับฉะนั้น นะ เหรียญหลวงพ่อสุรินทร์
อืม
คุณอย่าไปตกนะถ้าคุณไปเจอเหรียญไม่มีหูแล้วมีกระไหล อย่าไปให้ใครสวดเด้อ เหรียญรุ่นนี้ถ้าด้านหลังไม่ใช่ยันหมูนะด้านหลังเป็นยันห้า เหรียญละ 50,000 ผมซื้อ ถ้าหลังยันเนี่ยเป็นยันห้า นะครับคราวนี้ ถ้าเป็นเหรียญข้างหลัง หมูไม่ได้ขวางนี่หมูตามแบบนี้แต่ตัดหู ให้รู้ไว้เลยว่าอันนั้นก็แพง แพงกว่าลมดำแบบนี้ ใครที่บอกว่าได้เหรียญตัดหูกระไหลจากหลวงพ่อแล้วเอาตังค์ไปทำบุญโกหก หลวงพ่อสุรินทร์อยากสร้างโบสถ์ให้เสร็จแล้วท่านเป็นมะเร็งที่คอด้วยนะ
อืม
ใครบอกท่านพระสันบอกว่าสังขารเรากรรมของเราเป็นมาแบบนี้ แต่เราน่ะจะสร้างวัดให้เสร็จสร้างโบสถ์ให้เสร็จก่อน ใครที่ถวายปูน นะ1 ตันจะได้เหรียญกระไหลเงินทองนาค3 เหรียญ ไม่ต้องเอาตังมาให้เอาปูนมาให้ นี่คือหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาว
ใช่
นี่แต่ถ้าเป็นเหรียญหมูขวาง นี่นะถ้าในบล็อกธรรมดามีของการหมูขวางก็จะแพงกว่าหมูตามพร้อมทอง คุณต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะเอาไปก่อนนี่คือพระยอดนิยมนะของจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะอำเภอบ้านโป่งแล้วรู้เปล่าว่าเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์เนี่ยไปอยู่ที่ไหนมากสุด
พี่
อยู่ที่ด่านช้างนะอยู่กับพี่ดำเป้านิ่ง
โอ้โห
พี่ดำเป้านิ่งเนี่ยให้ลูกแขวนเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์
อืม
แล้วขับรถเนี่ยคว่ำรถใช้ไม่ได้อะรถเละขายซากอะ
โอ้โห
แต่ลูกพี่ดำไม่เป็นไรเลย
ใช่
พี่ดำเป้านิ่งก็เลยทำพิพิธภัณฑ์เก็บเหรียญหลวงพ่อสุรินทร์เยอะที่สุดในประเทศไทย เอาง่ายๆว่าซื้อเหรียญที่ไม่สวย10 เหรียญเหรียญละ 5,000 ก็คือ 50,000 แต่สู้สวยเหรียญเดียวจบไม่ได้ อ่ะปิดตาปู่จันทร์วัดบ้านยางอ่ะเหรอ
แล้วก็ พระกุพระศรีปิดตาปู่จันทร์ปู่จันทร์ต่อเลยพี่ณัฐพล
ผลนี้คู่กันเลยนะ ปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เพราะว่าเป็นปิดตาที่ไม่มีใครไม่รู้จัก
ใช่
อันนี้เป็นปิดตายอดนิยมของนะประเทศไทย นี่อยู่ในชุดเบญจภาคีเนื้อเมฆพัด5 วัดของเมืองไทย เพราะปิดตาปู่จันทร์แท้ๆไม่ค่อยเจอแล้ว นี่อันนี้เป็นพิมพ์นะ ยอดนิยมก็คือหูกระต่าย ก็จะมีสะดือจุ่นกับหูกระต่าย สะดือจุ่นก็คือตรงสะดือเนี่ยจะเป็นกลมๆเรียกสะดือจุ่นอันนี้ไม่มีกลมๆนะอันนี้ก็เรียกหูกระต่าย แพง แพงใครๆก็อยากได้ปิดตาปู่หลวงปู่จันทร์วัดพระยางแท้ๆแต่ส่วนมากเจอแต่เก๊
ใช่ครับ
นั่นแหละคือประเด็นครับ นี่เอาว่าถ้าคุณไปถามเซียนพระในลุ่มน้ำแม่กลองปิดตาเมกะพัดหลวงพ่ออะไรแพงสุดในนี้เบอร์หนึ่งก็ต้องหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ง่ายๆไหมคือทั้งลุ่มน้ำแม่กลองเลยนะ ทั้งต้นน้ำตั้งแต่เมืองกาญไหลยันไปนะฮะทะเลแม่กลอง เนื้อแม่กะพัดที่แพงที่สุดที่ลงในหนังสือนะพระลุ่มน้ำแม่กลองก็คือหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง
ใช่ครับปิดตา50,000
แม่50,000นี่ซื้อมาให้ผมที
พี่เก่งสิทธิ์
ถ้าหูกระต่ายนะ
บอกว่าอาจารย์มีแหวนพี่รอด9พอยิ้ม ขอใช้สักวงครับ
ไม่อยู่ที่พี่ธนชิตการปีชาผมแทบไม่เหลือแล้ว
บัญญัง60,000ปิดเลย
ไม่ได้หรอก
โอ้ใครอยากได้กดโอเคมาครับ
คุณไปดูในเพจนครปฐมดินะ ไม่มีเลี่ยมก็ยังเป็นแสนนะหูกระต่ายถ้าเป็นปู่นาคก็ 7-8 แสน ถ้ารองลงมาก็ปู่จันทร์ ซึ่งเป็นศิษย์ปู่นาคก็ทะลุ200,000ไปแล้ว
เพจสันขวานทำให้ผมกลับมาศึกษาสะสมพระเครื่องอีกครั้ง
ครับ
ขอบคุณครับเบา
โอ้ขอโอเคโอเคโอเคผม3ตัวก่อนเลย
กูวัดพระศรี สนุกทุกวัน
เนี่ย อันนี้คือ ตามสไตล์ของ พระสมัยโบราณอยู่แล้ว ก็คือเป็นพระบุทองคำ
ใช่
นะเห็นพระอยุธยาบุเงินบุทองไหม
เห็น
นี่ซึ่งในกุในยอดพระปรางเท่านั้นก็จะมีพระเนื้อทองคำบรรจุอยู่ ซึ่งก็3 องค์ 7 องค์ 9 องค์ก็ว่าไป นี่อันนี้พร้อมตลับทอง ซึ่งแบบเนี้ย จู่ๆเห็นแล้วจะอยากได้เลยเนี่ย ก็จะเป็นการว่าเข้าทางผู้ที่รู้
ใช่
นะเอาว่าให้ไปหาข้อมูลกันก่อนผมจะวางไว้สัก3 วัน แล้วไปหาข้อมูลมาบอกกันจะได้รู้จะได้เข้าใจ
กัปตันเมาเรือพี่กัปตันบอก
พี่กระบอกเมาเรือ วันนี้พี่กระไม่ได้แทงยูผมเลยนะ เหรียญหลวงพ่ออุตมะ ถือว่าเอาเป็นที่ระลึกจากเพจสันขวาน
อ่า
นะครับปี29แล้วคุณดูตัวหนังสือดินึกถึงหลวงพ่อเกษมไหม งานเดียวกับหลวงพ่อเกษมไหม
งานเดียวกันพี่ สวยจริง
อันนี้ ถือว่าเป็นที่ระลึกจากเพจสันขวานเหรียญหลวงพ่ออุตมะ มีเท่านี้ มีเท่านี้ เหรียญหลวงพ่ออุตมะปี29ใครเอาพิมพ์ปิดให้เหรียญละ200เห็นไหมครับพระดีๆไม่จำเป็นต้องแพง
ได้
ทุกคนสามารถเล่นพระได้หมดจับต้องพระได้หมดครับ เหรียญละ200นะครับ
เหรียญละ200 บาทนะครับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 200
ถือว่าเป็นของที่ลึกจากเพจสันขวาน ใครที่แบบอันนั้นก็หลายหมื่นอันนี้ก็เป็นแสน ผมมีหลักร้อยแต่อยากจะเป็นแฟนเพจสันขวาน
อ่า
มีแค่นี้ไม่มีอีกนะ นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของที่ระลึกกัน แล้วหลวงพ่ออุตมะคุณแขวนติดหน้ารถแขวนติดคอให้เด็กแขวนให้ใครแขวนกันแล้วแต่นะครับขอได้จริงแน่นอน